มีคนถามผมว่า วันนี้ทำงานประจำแต่อยากมีรายได้เพิ่มต้องทำยังไง ผมก็เหมือนหลายๆท่านนะสมัยหนึ่งผมทำงานประจำพอจบวิศวะเครื่องกลก็ไปทำทางด้านสายวิศวะทางด้านออกแบบโรงกลั่นน้ำมัน13 ปีเต็มทำงานประจำแล้วก็ทำงานเสริมหางานเสริมในทางด้านออกแบบเพิ่มให้เรารับจ็อบเพิ่มเราต้องทำมันมากขึ้นเพื่อแลกกับรายได้ที่สูงขึ้นงั้นถ้าวันนี้มันมีงานที่เราไม่ต้องทำมันมากขึ้นแต่ทำชิ้นงานที่แพงขึ้นเพื่อแลกกับรายได้ที่สูงขึ้นอย่างนี้ดีกว่าไหมครับ ก็ผมคุยแบบนี้แล้วกันนะครับเหมือน นกกระจอก มันก็จะมีเพดานบินอยู่ในระดับหนึ่ง ที่ต่ำมากนะครับแล้วก็หากินพวกเศษพวกใบไม้ นกพิราบก็จะบินในระดับที่สูงขึ้น นก อินทรีก็จะบินที่เพดานบินที่สูงกว่างั้นแน่นอนครับคนที่มีรายได้ 30,000 ก็อาจจะมีความรู้หรือความคิดแบบคน 30,000 คนที่มีรายได้ 50,000 ก็จะมีมุมมองที่แตกต่างกันไปหรือคนที่มีรายได้ต่อเดือนหลักแสนก็จะมี แนวคิด ในการตัดสินใจต่างกัน เราไม่สามารถมีรายได้โตกว่าความคิดเรา งั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือหาคนที่เก่งกว่าฉลาดกว่าในธุรกิจอื่นที่เขาทำได้ผมเองเนี่ยโชคดีที่มาอยู่ในธุรกิจประกันเจอคนที่เป็นเบอร์หนึ่งของธุรกิจประกันเมื่อ 23 ปีที่แล้วคือเฮียกฤษณะกิจมโนรสนะครับเจอพี่ตวงเจอเฮียซงเจอมาสเตอร์อารันตันนะครับอีกหลายๆคนที่เป็นเบอร์หนึ่งของธุรกิจประกันซึ่งเขาหารายได้ได้เป็นหลักล้านหลายล้านด้วยนะครับงั้น ถ้าเราจะมาทำธุรกิจที่ เขาทำกันอยู่แล้ว 70-80 ปี แสดงว่า มันสำเร็จง่ายมากเราแค่ก๊อปปี้คนที่สำเร็จก๊อปปี้คนที่เก่งกว่านะครับงั้น ถ้าหลายๆคนในทีมผมเนี่ยบางคนเนี่ยมาจากศูนย์เลยก็คือรายได้ไม่ได้เยอะมากมายนะครับและปัจจุบันมาเรียน3 เดือน 6 เดือนแล้วสามารถมีรายได้ที่ 50,000 ได้บางคนก็มีรายได้ 80,000 ได้หรือบางคน เก่งกว่านั้นมีรายได้แตะต่อเดือนหลักแสนได้ ถ้าหลายๆคนเข้ามาเรียนแล้วเขารู้วิธีแล้วเขาทำได้ ทุกท่านคิดว่าเราน่าจะเรียนรู้ได้ไหม เราจะได้โอกาสก็ต่อเมื่อเราต้องเปิดโอกาสตัวเองก่อน นะครับเหมือนผมเองผมไม่ได้อยู่ๆมาแล้วคลอดมาเป็นวิศวะผมก็เปิดโอกาสแล้วก็เรียนรู้แล้วก็ไปสอบวิศวะถูกไหมครับงั้นถ้าวันนี้มันมีธุรกิจอีกหนึ่งธุรกิจที่เราจะเรียนรู้ แล้วก็มาลองทำแล้วมีรายได้เพิ่มอีกเป็นเดือนละสัก 50,000 หรือเดือนสักแสน เหมือนหลายๆคนที่เข้ามา แล้วมีรายได้ได้ เราคิดว่าเราน่าจะลองเปิดโอกาสตัวเองดูดีไหมครับ ถ้าคิดว่า มันสำคัญมันดี ก็ลองเปิดโอกาสตัวเองครับธุรกิจประกันยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้ามาเพราะผมเริ่มจากศูนย์วันนี้มีรายได้หลักแสนแสดงว่ามันมีวิธีการ มันมีขบวนการนะครับถ้าหลายๆคนฝึกได้คุณก็ฝึกได้ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ขอให้กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆฟังด้วยครับขอบคุณมากครับ